อ่าวันนี้จะมานำเสนอ นะครับ อักษรสแตนเลสยกขอบ อย่างนี้นะฮะสแตนเลสเนี่ยมัน หนาๆนะครับหนาๆจักหน่อยนะเนี่ยเนี่ยครับ มันดัดยากเลยพี่น้องนะครับ สั่งทุยนะครับ นายช่างใหญ่ของเรา หัวหน้าทุยเนาะนะครับ มันมีเทคนิคดีๆมาฝากเนาะครับเนาะมื้อนี้ นี่ฮะ ตามซอกตามมุมอย่างเงี้ยนะฮะตามโค้งนี่ฮะที่จะดัด มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับสำหรับ โลหะสแตนเลสที่ค่อนข้างหนาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น นี่เลย นี่เลยนะครับเครื่องทุ่นแรงของเพิ่นนะครับเด้อ เพิ่นดีขึ้น DIY ขึ้นมาเองเลย เนี่ย คักขนาดเพิ่นว่า อ่ะเทสให้เบิ่งก่อนนะหัวหน้าทุย นะครับ นะอ๋อเพิ่นดัดแล้วแล้วนะครับอ่าเนี่ยเลยนะครับเนี่ยหนาๆอย่างเงี้ยเนี่ย เอ้ยนะครับ อ่าเบิ่งครับพี่น้อง นะครับ
ปกติครีมนี่มันบ่ถึง
ครับ
ครีมครีมธรรมดาบ่ถึงเนาะ
โอ้ครีมธรรมดาบ่ได้กินนะครับนะครับปากมันบ่ถึงว่าท่านนะครับ
เออเอา
อันนี้ปาก ไอ้
ได้หมด
ครีมปากแก่นะปากบ่ฮอดนะครับปากแก่ปากจิ้งจกนี่บ่ฮอดว่าท่าน
สิบห้านิ้วยี่สิบนิ้วได้หมดเลยครับ
อ่าเราเฮ็ดขึ้นมาเองนี่โอ้เอาบ่โลด จะคายคืบนี่ก็ดัดได้แล้ววะ <laughs> อ่านะครับเครื่องทุ่นแรงของ อ่านายช่างใหญ่ของเรานะครับหัวหน้าทุยนะครับเนาะ เพิ่นนำเทคนิคดีๆมาฝากมานี่ นะครับ <laughs> อ่าถูกอกถูกใจนะครับ นี่เลยหัวหน้าแอลเพิ่นก็ใส่คือกันนะครับทางฝั่งนี้นะครับ นี่ ขาดไม่ได้นะครับสแตนเลสหนาๆอย่างนี้ขอบหนาๆอย่างนี้จะดัดให้มันตาม ซอกตามมุมเข้ารูปเข้าทรงของตัวอักษรที่ลูกค้าสั่งมาเนี่ย มันต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนะฮะ เพื่อความ ง่ายสะดวกรวดเร็วแล้วก็งาน นะฮะชมชมชม นี่เลยนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ สำหรับ เครื่องไม้เครื่องมือเล็กๆน้อยๆที่ทำการ modify ขึ้นมาเองนะฮะ นี่เลย ทำก็ไม่ยากนะฮะใช้แป๊บขนาดสี่หุนสองตัวนะครับ มาวางชิดกันแล้วก็ เชื่อมแต้มเอาไว้นะฮะ แค่นี้ก็มีประสิทธิภาพแล้วฮะอยากได้ความยาวขนาดไหน นะครับ ทำเองเลยนะครับง่ายๆนะฮะ